สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมจะพามาทำเมนูหลนปลาเค็ม สูตรใส่ไข่หอมๆอร่อยๆทานกัน เมนูนี้ทำทีไรข้าวหมดหม้อทุกทีเลยครับนำกระทะตั้งเตาเติมน้ำมันให้ร้อนปานกลางค่อนมาทางอ่อน เราจะมาทอดปลาเค็มกันก่อนนะครับปลาเค็มแล่เอาเฉพาะเนื้อมาบั้งเป็นเต๋า คลุกกับแป้งมันบางๆแล้วนำลงทอด ใช้ไฟเบานะครับค่อนไปทางไฟกลางอย่าใช้ไฟแรงจนเกินไป พอปลาใกล้ได้ค่อยปรับไฟให้แรงขึ้นนะครับ พอปลาเค็มเริ่มขึ้นสีมีกลิ่นหอมก็ให้กลับปลาสักรอบสองรอบนะฮะ ทอดปลาเค็มของเราให้สีเหลืองหอมก็พอนะครับอย่าทอดให้สีเข้มจนเกินไปเดี๋ยวปลาเค็มของเราจะขม พักให้เย็นแล้วก็ไปหั่นเป็นเต๋าหรือจะสับเอาก็ได้นะครับนำกระทะตั้งเตาแล้วเติมเป็นหัวกะทิลงไป สองถึงสาม กระบวย เราจะผัดเครื่องกันก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เป็นไฟเบาในการผัด ลงเป็นตะไคร้ซอยนะฮะเป็นแว่นๆเล็กๆอย่างนี้นะฮะ เยอะได้ตามชอบตามด้วยข่าอ่อน หอมแดง ซอยเป็นแว่นๆนะครับ แล้วผัดหรือว่าเคี่ยวให้เครื่องเทศออกกลิ่นหอม ขั้นตอนนี้ใจเย็นนะครับยังใช้ไฟเบาอยู่นะครับ พอเครื่องเทศออกกลิ่นหอมดีแล้วแบบนี้นะฮะ เราก็มาลงเป็นกะทิที่เหลือนะครับลงไปกะทิใช้ทั้งหมดประมาณห้าร้อยกรัมนะครับ ตามด้วยน้ำล้างถ้วยนิดนึงนะครับล้างเอากะทิออกให้หมด แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆใช้ไฟกลางในการเคี่ยว พอกะทิเริ่มเดือดให้ปรับมาเป็นไฟเบา พอได้แล้วก็ลงเป็นปลาเค็มของเรา ผมจะหั่นเป็นเต๋าๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมจะสับเอาก็ได้นะครับ ใช้ปลาเค็ม สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กรัมก่อนทอด ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มหรือว่าลดได้ตามชอบนะครับสำหรับปลาเค็ม ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าว หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะความหวานตามชอบแล้วก็จะเป็นน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งถึงสอง ช้อนชาเพิ่มผงชูรสได้ตามชอบแล้วก็จะเป็นน้ำมะขามเปียก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟเบาในการเคี่ยว ห้าถึงสิบ นาทีไม่ต้องให้กะทิแตกมันเยอะนะครับ แล้วก็ชิมรสชาติให้ถูกปากเพิ่มเติมรสชาติได้ตามชอบได้แล้วลงเป็นพริกหยวกหั่นท่อน ตัดสีด้วยพริกขี้หนูจินดาแดง ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเป็นพริกชี้ฟ้าแดงชี้ฟ้าเขียวได้ตามชอบเคี่ยวให้พริกพอสุกแล้วก็เติมเป็นใบมะกรูดฉีกลงไป เคี่ยวให้ใบมะกรูดออกกลิ่นหอม สูตรนี้เป็นสูตรใส่ไข่ไก่นะครับเราก็จะมาลงไข่ไก่ สี่ถึงห้า ฟองตีไข่ให้พอแตกไม่ต้องให้แตกมากนะครับ เราก็เทลงไปวนไปอย่างนี้นะครับ ปล่อยให้ไข่เซ็ตตัวนิดนึง แล้วเราก็คนให้ไข่พอสุกก็พอ ไม่ต้องให้ไข่สุกจนเกินไปนะครับ เท่านี้หลนปลาเค็มหอมๆอร่อยๆของเราก็ได้แล้วนะครับตักลงถ้วยพร้อมรับประทานทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆรับรองว่าเจริญอาหารแน่นอนทานคู่กับผักสดผักต้มได้หมดเลยนะครับก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานกันดู อี พี นี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ